สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูชมพู่จะพาเด็กๆมารู้จักกับคำศัพท์น่ารู้ คำศัพท์น่ารู้ที่คุณครูหมายถึงนะคะ ก็คือคำศัพท์น่ารู้นะคะ จากเรื่องเหมียวน้อยและเพื่อนนะคะ เป็นวรรณกรรมที่เราอ่านไปแล้วเมื่อ2คาบที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องมีหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ เล่มสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่มแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาเพื่อที่จะเรียนกับคุณครูชมพู่ในวันนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปศึกษาคำศัพท์น่ารู้กันเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้นะคะ ในหนังสือหลักภาษาของนักเรียนจะอยู่ที่หน้า 70 นะคะ เรื่องคำศัพท์น่ารู้ จากเรื่องเหมียวน้อยและเพื่อนเนี่ย เรามีคำศัพท์น่ารู้มากมายนะคะ ครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านคำศัพท์ให้คล่อง แล้วก็รู้จักความหมายของคำนะคะ เพื่อที่เวลาเราอ่านเรื่องราวต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารู้จักความหมายของคำคำนั้นได้เป็นอย่างดีเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวที่เราอ่านมากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกคือคำว่าแข่งขัน คาบ จำหน่าย ใจชื้น ชัน นะ ตะโกน พยายาม ย่อมเยา ลึก วิธีการ สัปดาห์ สามัคคี สำเร็จ อาศัย อีกรอบหนึ่งนะคะ แข่งขัน คาบ จำหน่าย ใจชื้น ชัน นะ ตะโกน พยายาม ย่อมเยา ลึก วิธีการ สัปดาห์ สามัคคี สำเร็จ อาศัย ต่อไปเรามาอ่านคำนะคะ แล้วก็ดูความหมายของคำนะคะ คำว่าคาบนะ คาบคำนี้ก็หมายถึง เอาปากงับหรือหนีบไว้นะคะ อย่างเช่น เวลาเราเจอสุนัขนะคะ คาบเนื้ออยู่ คาบรองเท้าเราอยู่นะคะ ลักษณะของการเอาปากนะคะ ทั้งบนและล่างมาประกบกัน แล้วก็มีสิ่งของอยู่ตรงกลางนะคะ แนบสิ่งนั้นไว้นะคะ เราเรียกว่าการคาบนั่นเองค่ะ ใจชื้นนะคะ ก็หมายถึงเรารู้สึกเบาใจแล้วก็มีหวังขึ้นนะคะ อย่างที่เหมียวน้อยเนี่ยอยู่ในหลุมนะคะ ตกลงไปในหลุมแล้วเจ้าตูบเนี่ยก็ไปตามเพื่อนมาช่วยนะคะเหมียวน้อยรู้สึกใจชื้นขึ้นมานั่นก็คือรู้สึกเบาใจแล้วก็รู้สึกมีหวังนะคะที่เพื่อนเนี่ยจะมาช่วยนะคะต่อไปคำว่าชันชันก็คือ ตรงขึ้นไปไม่ลาดนะคะชันคำว่าชันเนี่ยก็คือ เป็น อะไรที่ ชันขึ้นมาแบบตรงๆนะคะหรือว่าลึกนั่นเองนะคะ อย่างเวลาถ้าเป็นหลุมก็เป็นหลุมที่ชันหรือลึกหรือบันไดที่เราต้องก้าวขายาวๆเราเรียกว่ามันชันนะคะมันสูงเกินที่ขาเราจะก้าวอย่างเงี้ยนะคะบันไดมันชันไปเนาะ ต่อไปคำว่าณณที่เป็นนอนเนนนะคะอันนี้เราจะเห็นอยู่ ในนิทานณป่าแห่งหนึ่งณบ้านหลังหนึ่งณทุ่งนา ที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่าณในที่นี้ก็หมายถึงในหรือที่นะคะแล้วขึ้นต้นด้วยคำว่าณก็คือที่ป่าแห่งนี้ ในป่าแห่งนี้นะคะแปลว่า ในหรือที่นะคะคำว่าณเนี่ยณเขียนนอนเนนตัวเดียวไม่ใส่สระอะนะคะต่อไปคำว่าพยายามคำว่าพยายามหมายถึงการทำโดยความมานะบากบั่นนะคะเราทำโดยเรามุ่งมานะมากเราเต็มที่กับงานนี้มากก็คือความพยายามนั่นเองนะคะต่อไปคำว่าลึกค่ะ ลึกหมายถึง ต่ำลงไป จากขอบมากกว่าปกตินะคะก็คือ หลุมลึก เหมือนที่เจ้าเหมียวน้อยที่ตกลงไปนะคะหรือไกล ต่ำลงไป จากผิวหน้าหรือขอบบนนะคะก็คือที่ลึกลงไปข้างล่างบุ๋มลงไปข้างล่างนะคะไม่ได้อยู่เสมอพื้นลึกนะคะต่อไปคำว่า วิธีการวิธีการหมายถึงวิธีปฏิบัติตามหลักการนะคะเป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบคำว่าวิธีการเนี่ยก็คือมันจะมีขั้นตอนมีลำดับนะคะให้เราปฏิบัติตามหรือเป็นหลักการของอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมี1 2 3เป็นลำดับขั้นนั่นเองนะคะต่อไปคำว่าสามัคคีสามัคคีแปลว่าพร้อมเพรียงกันหรือปลองดองกันนะคะความสามัคคีก็คือทำอะไรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะอย่างเช่นเจ้าตูบไก่แล้วก็วัวเนี่ยดึงดึงดึงเหมียวน้อยขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกันก็คือสัตว์ทั้งสามเนี่ยสามัคคีกันหรือปลองดองกันที่จะดึงเหมียวน้อยขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกันนั่นเองนะคะในบทนี้นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์น่ารู้นะคะ ที่อยากให้เด็กๆเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะคำแรกก็คือคำว่าตะโกน ตะโกนตะโกนหมายถึงการออกเสียงดังกว่าปกติ เนาะการออกเสียงดังกว่าปกติอย่างเช่นเหมียวน้อยตะโกนร้องให้คนช่วยเจ้าตูบร้องให้เหมียวน้อยเนี่ย มา ร้องให้ คนมาช่วยเหมียวน้อยนะคะตะโกนก็คือการออกเสียงที่ดังกว่าปกติเพื่อให้คนอื่นเขาได้ยินนะคะ ต่อไปคำว่าสัปดาห์สัปดาห์หมายถึงรอบวัน7วันนะคะวันอาทิตย์จนถึงวัน วันเสาร์นะคะ มีอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะคะ ก็คือรอบวันในรอบ 7 วันเราเรียกว่าสัปดาห์ คำนี้อ่านได้2อย่างนะคะ สัปดาห์หรือสัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชินในการออกเสียงเนาะ ต่อไปค่ะ คำว่าสำเร็จ สำเร็จหมายถึงเสร็จหรือบรรลุนะคะ อย่างเช่น ทำการบ้านเสร็จแล้ว ทำงานส่งคุณครูเสร็จแล้วนะคะ การที่เราทำอะไรเสร็จสักอย่างหนึ่งสำเร็จนะคะ ต่อไปคำว่าจำหน่าย จำหน่ายหมายถึงการแจกการจ่ายหรือว่าการแลกเปลี่ยนนะคะ ต่อไปคำว่าย่อมเยา ย่อมเยาก็คือราคาที่ไม่แพงมากเนาะ อย่างเช่น นันทาอาลีแล้วก็พอใจเนี่ยเขาซื้อหนังสือเนาะในสัปดาห์ห้องสมุดในเรื่องเนี่ยในราคาย่อมเยานั่นก็คือราคาที่ไม่แพงมากนะคะคำว่าย่อมเยาหมายถึงราคาไม่แพงมาก ต่อไปคำว่าตูบ ตูบในที่นี้หมายถึงสุนัขที่มีหูหลุบลงนะคะ เราเรียกว่า หูตูบนะคะ เราก็เลยนิยมเรียก สุนัข เนาะบางสายพันธุ์ว่าเจ้าตูบ เจ้าตูบนะ แต่บางคนเนี่ยก็แทนสุนัขว่าเจ้าตูบเลย ทั้งที่หูมันไม่ได้ตูบก็มีเหมือนกันเนาะ แต่สุนัขที่เรียกเจ้าตูบเนี่ยที่มาของมันก็คือสุนัขที่มีหูเนี่ยหลุบลงนะคะ ก็คือหูมันใหญ่จนแบบหลุบลงไปนะคะ เราเรียกว่าหูตูบ ก็เลยเรียกสุนัขว่าเจ้าตูบ ต่อไปคำว่าสัญญา สัญญาหมายถึงข้อตกลงหรือคำมั่นที่มีให้กันนะคะ อย่างสัตว์ทั้ง4ตัวในเรื่องเหมียวน้อยและเพื่อนเนี่ยเขาสัญญา ก็คือเขาตกลงและให้คำมั่นสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป ต่อไปคำว่าอาศัย อาศัยหมายถึง การพักพิงอาศัยนะคะ การพักพิงอยู่ นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักคำศัพท์น่ารู้นะคะ ที่คุณครูได้สอนไปคร่าวๆแล้วนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดของตนเองขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 58 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3 จับคู่คำศัพท์และความหมายที่สัมพันธ์กัน มี คำศัพท์มาให้นักเรียน 5 คำนะคะ คำที่ 1 คาบ 2 ใจชื้น 3 พยายาม 4 สามัคคี และ 5 ลึกนะคะ ทางด้าน ซ้ายมือนะคะ จะมีคำศัพท์มาให้เด็กๆเนี่ย 5 คำ แล้วทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีความหมายของคำศัพท์นะคะ มีความหมายของคำศัพท์มาให้เด็กๆได้อ่านแล้วก็ จับคู่ว่าคำศัพท์ เนี่ยหมายเลข1คำว่าคาบหมายความว่าอะไรหมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆก็โยงไปโยงจากดาวนะคะ เด็กๆเห็นดาวข้างหลังไหม โยงจากดาวตรงนี้ไปจากดาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เวลาโยงเด็กๆใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ 5 คำ ต่อไปนี้นะคะ ที่เป็นแบบฝึกหัดเมื่อกี้มีเฉลยแล้วนะคะ หรือเด็กๆจะศึกษาในหนังสือเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้คุณครูดูใน Classroom หรือว่าใน Padlet นะคะ เมื่อเด็กๆจะขีดเส้นโยงเนาะคุณครูแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ